ในหม้อนี้มีอะไรมั่งอ่ะ
อ๋อมีเครื่องเทศอ่ะ
บอกเท่าที่บอกได้ค่ะ
อ่าสมุนไพร
อะไรมั่งอ่ะ
ข่าข่าตะไคร้กระชายแล้วก็เครื่องเทศ
ว้าวข่าตะไคร้กระชายแล้วเครื่องเทศอื่นๆซึ่งไม่บอก
ค่ะ ใช่ อ่ะก็บอกได้ <laughs> ก็บอกได้เป็นเป็นสมุนไพรอ่ะของยาจีนอ่ะ
อ่า น้ำ น้ำตาลเคี่ยวเหรอ
ใช่ใช่น้ำตาลเคี่ยว
แล้วก็น้ำเต้าหู้ยี้
ใช่ใช่
อันนี้อย่างก็
อ๋อไอเนี่ยเหรอพริกพริก พริก
นี่สูตรเดียวพี่ยองเลยอ่ะ
ใช่ใช่ จ้ะ ที่นี่หมูเปื่อย
นะคะชามละสามสิบบาทขอบคุณค่ะยินดีให้ป้าถ่ายนะ ยินดีเผยแพร่นะ จ้าไปขอบคุณเมเครื่องนะ
จ้ะจ้ะ
เมื่อกี้เนี่ยพอขับเลยไป
จ้ะ
แล้วก็ไปบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังอ่ะอยู่ตรงไหนเขาชี้มาเลยยังไม่ทันบอกชื่อเลย
อ่าขอบคุณพี่ แม่ไม่ดังหรอก
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังจริงๆ
มีบุญคุณกับฉันมากมายคน
คนไหนอ่ะ
คนแถวเนี้ยทั้งหมดเนี่ย คือทุกคนเมตตาเราอะ
จ้ะ
เรามีความสุขมากที่เขา
อาจารย์คนหนึ่งอ่ะ
เขาไม่
มาถ่ายทำ YouTube ที่เนี่ย อาจารย์เทคนิคอ่ะ
เหรอ อาจารย์ <laughs> เรา
ใช่ มีที่จอดรถส่วนตัวด้วยเนี่ยมากว้างขวาง ก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยดังมาตั้งแต่อดีตเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวป้านิยม
<laughs>
เด็กราชบุรีเนี่ยถ้าอยู่ในตัวเมืองอ่ะทุกคนต้องรู้จักป้านิยมหมดเลย ขายมากี่ปีแล้วคะ
ขายทั้งหมดแล้วเหรอหกสิบกว่าปีอะพี่
อ่ะ เรียกว่าขาย
จะไม่ดีที่ตอนเนี้ยเทศ เทศกิจจะไม่ให้ขายตรงนี้อีกแล้วเทศบาล
อ้าวเหรออย่างนั้นอาจจะบอกนายกว่าไงพี่พูดไป
บอก ขอขอความเมตตาส่งเคราะห์ให้คนจนๆได้ทำกินไปเรื่อยๆเถอะ
อ่าแล้วพี่ขายตรงนี้มานานเท่าไหร่แล้วอ่ะ
แต่ช่วงนี้ออกจากกศนมาก็หลายปีแล้วแต่ตอนนั้นทำ
อ๋อเคยขายในกศนด้วยใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นอยู่กศนตรงนั้นสี่สิบปี
ว้าว
สี่สิบปีสิบสี่ผอแล้วก็ข้ามมานี่
อืม กี่กี่ผอนะ
สิบสี่ สิบสี่ผอ
อ่า จ้ะอ่าพี่ขอนายกอีกทีหนึ่ง
จ้ะ
ขออีกทีหนึ่ง
ขอขอความเมตตานายกขอให้ค่ะ ให้ความเมตตาให้ได้อาศัยทำกินไปเรื่อยๆก่อนได้ไหม
จ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะเรื่องนี้ต้องถึงหูนายกนะ
จ้า จ้า จ้า